ดีเจมดดำเผยไม่คิดว่าสสคนนี้จะมาเยี่ยมถึงโรงพยาบาล ทำเอาหลายคนตกใจอย่างมากนะคะ เมื่อคืนวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดีเจมดดำได้โพสต์ภาพตัวเองเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าเสร็จจากแฉเข้าโรงพยาบาลต่อ จบท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนพี่น้อง และแฟนคลับที่ส่งกำลังใจมาให้ ล่าสุดได้มีภาพสสแบงค์พรรคก้าวไกลได้เข้าไปเยี่ยมดีเจมดดำถึงโรงพยาบาล พร้อมทั้งเผยว่าเห็นข่าวสักขนาดนั้นไม่ได้เห็นข่าว เห็นไอจีลง เห็นตอนเที่ยงคืนตกใจหมด หลังจากนั้นดีเจมดดำได้เข้าไปกอดสสแบงค์ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่ชื่นชมทั้งคู่ และให้กำลังใจดีเจมดดำ เช่น หายไวๆค่ะ โล่งอกใจหายใจคว่ำหมด หายไวๆนะคะ หายไวๆค่ะคุณมดดำเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ และสติกเกอร์ชู2นิ้ว คนเก่งสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณมดดำ เป็นต้นค่ะ